สุนัขหวงอาหารแก้อย่างไร กรณีของสุนัขหวงอาหารหรือหวงชามข้าวหรือหวงสิ่งของเนี่ยครับจะต้องดู2หลักใหญ่ๆคือข้อแรกเลยก็คือที่ตัวสุนัขอาจจะอยู่ในช่วงของวัย นะครับที่เขามีพฤติกรรมที่อาจจะมีการหวงของหรือว่า อยากรู้อยากลองอยากปรับ ที่จะแสดงพฤติกรรมที่มันจะข่มเจ้าของได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของเองนะครับเป็นสิ่งกระตุ้นวางอาหารแล้วไป สุนัขยังไม่ทันกินก็อาจจะไปหยิบชามดึงออกเร็ว ไปแกล้งเขาหรือว่าไปกระตุ้นทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะต้อง แสดงสัญชาตญาณออกมาโดยการขู่คำรามหรือแยกเขี้ยวออกมาพอสุนัขแยกเขี้ยวออกมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนก็จะมองตัวเราเองเราก็อาจจะหยุดพอเราหยุดปุ๊บสุนัขจะมองว่าเราหยุดเขาจะทำพฤติกรรมนั้นต่อพอเรากลัวโดนสุนัขกัด เราก็จะไม่กล้าทำแบบนี้สุนัขก็จะพัฒนา นะฮะเป็นการหวงของหรือว่าหวงชามข้าวไปโดยปริยายแล้วก็จะเป็นสุนัขก้าวร้าวโดยสิ้นเชิงไปฝึกสุนัขเราเนี่ยไม่ให้หวงชามข้าวหรือว่าไม่ให้หวงของในอนาคตเนี่ยเราก็ควรที่จะมีขั้นตอนในการเลี้ยงดูอย่างเช่นการให้อาหารด้วยตัวเราก็คือสุนัขในวัยเด็กอะครับเขาจะไม่มีพฤติกรรมโดยส่วนใหญ่ก้าวร้าวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขายังอยู่ในวัยเด็กอยู่เขาจะต้องรับอาหารจากเจ้าของหรือว่าผู้เลี้ยงการให้อาหารในปริมาณที่สมควรแล้วพอดีกับการที่เขาอิ่มมันก็จะไปช่วยลดในเรื่องของหิวอะหิวจนเกินบางทีรีบกินจนเกินก็จะทำให้สุนัขเนี่ยมีพฤติกรรมก้าวร้าวได้การให้อาหารที่ปริมาณที่เหมาะสมและพอดีและแบ่งเป็นมื้อๆนะครับเขาก็จะรู้ว่าต้องกินอาหารในมื้อนี้จากมือเราจากชามเราจากตัวเรามันก็จะทำให้สุนัขเนี่ย ลดพฤติกรรมความก้าวร้าวหรือหวงชามอาหารในอนาคตได้ถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่เด็กเราจะไปเจอตอนที่เป็นแล้วเนี่ยมันจะแก้ได้ยากถ้าเราไม่ได้ฝึกมาแล้วเราเจอปัญหาตอนนี้เราก็ต้องดูประเมินนะครับว่าวัยของสุนัขของเราเนี่ยเราจะเริ่มยังไงอย่างเช่นถ้าเกิดเขาเลยมาแล้วประมาณสัก8เดือนที่เข้าวัยกำลังจะเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยเราก็ยังโอเคยังพอปรับแก้ได้ง่ายอยู่ก็คือการฝึกนะครับให้เขารู้จักคำสั่งห้ามอย่างเช่นไม่คำสั่งพวกนี้มันจะไปควบคุมโดยที่เราเนี่ยสามารถฝึกได้เองโดยการใส่ปลอกคอใส่สายจูงนะครับเพื่อ control เวลากินอาหารนะครับถ้าเกิดเราใช้มือเราสามารถ control ได้จับเอาอาหารวางต่อหน้าเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้กินพอ เขาจะกัดเราเราก็สามารถเนี่ยดึง control ปลอกคอเราไว้ห้ามเพื่อไม่ให้สุนัขเนี่ยมางับหรือว่ามาขู่คำรามเราได้แล้วค่อยๆปรับนะครับพอเขาเริ่มสงบนิ่งลงเราค่อยให้รางวัลเขาเช่นคำชมก็จะเก่งมากดีมาก good boy good girl ก็ใส่เข้าไปเพื่อให้เขารู้ว่ามีพฤติกรรมที่ดีแล้วเขาจะได้กินแล้วก็ได้คำชมแต่ถ้าเกิดเขายังมีพฤติกรรม ขู่คำรามอยู่เราก็ยังไม่ให้เขากินนะครับเพื่อให้เขาลดลง pressure ลงแต่อย่าไปดึงเข้าดึงออกนะครับห้ามดึงชามอาหารเข้าและออกเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะกระตุ้นแล้วก็บางทีเนี่ยเขาอาจจะวิ่งเข้ามาชาร์จ ในขณะที่เราจับอาหารอยู่ก็ได้ครับคือการดึงหรือว่าการ control นะครับคือถ้าสุนัขในวัยที่ยังไม่ถึง1ขวบปีเนี่ยมันยังสามารถปรับแก้ไขได้ง่ายแต่พออายุ1ปีไปแล้วเราก็จะต้องมาประเมินอีกทีนึงว่าสุนัขเนี่ยเป็นมานานหรือยังและเราเลี้ยงผิดหรือถูกคำว่าเลี้ยงผิดหมายถึงว่าเราอาจจะปล่อยปละละเลยอย่างเช่นการปล่อยให้สุนัขอิสระมากจนเกินไปโดยที่ไม่มีปลอกคอหรือว่าอุปกรณ์สายจูงในการควบคุมพวกนี้นะครับมันจะต้องมาปรับหลายๆกระบวนการ ในเรื่องของการฝึกค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับอันนี้จะต้องเป็นเคส by เคสก็คือจะต้องเห็นสุนัขว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวระดับไหนมันถึงจะแก้ได้ตรงโจทย์มากกว่าสุนัขเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เราเจออยู่ณขนาดนี้อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นพันธุ์ไทย ก็จะยากนิดนึงนะครับด้วยเขาเป็นสุนัขที่เขากล้าหาญอยู่แล้วแล้วเขาเป็นสุนัขที่หวงที่อยู่หวงของหวงของกินของเล่นหวงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแก้ได้ยากระดับหนึ่งต่างจากสุนัขที่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศบลีดต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างถูกพัฒนามาจนนิสัยเขานิ่งแล้วมันก็จะควบคุมได้ง่ายกว่า สุนัขพันธุ์ไทย